อ๋อนู่น
เอา ได้เยี่ยม โอ๊ย ตายแล้ว โอ้ยซุปเปอร์มัมดีกว่าเยอะ สองทุ่ม
ดีดีกว่าเยอะอยู่แล้วสู้หม่ำอ่ะ
อะไรนะ
คนมันไม่พลุกพล่านที่นี่คนพลุกพล่านพามาไม่ได้
เดี๋ยวก่อนอะไรนะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ นี่มึงไล่กู โอ้โหเฮ้ย ตากล้อง ไล่นักนักนักแสดงหลักด้วย เฮ้ยกูตลกระดับต้นๆนะเฮ้ย
ขึ้นลง
โอ้ย ไปวางที่ไหนก็ได้
เขาจะแข่งเกมเนี่ย
เออ
โอ้
เขาจะแข่งเกมว่ากวนอยู่นั่นน่ะ
กูตาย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  โอ้ยเนาะกูแม่บอกให้เรียนวิศวะก็ไม่เรียน
มีสมาธิไหมเนี่ยเท่ง
อย่างอื่นอย่างอื่นก็มีเรียนเยอะทำไมมึงต้องเรียนวิศวะ
เออ
หน้าตากูฉลาด กูเรียนได้สองอย่างเรียนได้สองอย่างวิศวะกับฟิสิกส์
เรียนฟิสิกส์หน้าอย่างกับจุลศิษย์
อะไร อะไร
ตกลงไม่ได้
อะไรนะ
ตกลงไม่ต้องแข่งแล้วเนี่ย
เรียนฟิสิกส์หน้าอย่างกับจุลศิษย์
เอาแข่งแข่งแข่ง